สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะสำหรับหลาย ๆ ท่านที่ชื่นชอบงาน quilt ค่ะ ก็จะเห็นปุ๊กผ่านไลฟ์ Facebook bernina Thailand นะคะกันบ่อย ๆ นะคะ ซึ่งวันนี้ปุ๊กก็มีคลิปวิดีโอค่ะ ที่จะมาแนะนำสำหรับการทำบล็อก Woven Star นะคะบล็อกนี้นะคะก็จะเป็นบล็อกที่ผสมผสานงานต่อผ้า และการเย็บเข้ามุมต่างๆสำหรับบล็อก Woven Star นี้นะคะ ก็จะได้เทคนิคนะคะ การต่อผ้าแบบ strip และการเย็บเข้ามุมมาค่ะ แบบสามเหลี่ยมและสี่เหลี่ยมนะคะ ปุ๊กอยากให้ติดตามกันนะคะ จนจบคลิปก่อนนะคะ ขนาดผ้าของบล็อก Woven Star ที่เห็นอยู่ในกล้องนี้นะคะ ก็จะมีขนาด 29 นิ้วคูณ 29 นิ้ว ก่อนที่จะเริ่มอะค่ะ ปุ๊กแนะนำว่าให้ทัก Line @berninathailand หรือเพจ Facebook bernina thailand ค่ะ เข้าไปขอดาวน์โหลดไฟล์เอกสารสำหรับทำบล็อกนะคะ ซึ่งตัวไฟล์เอกสารนี้ค่ะ ก็จะมี pattern และวิธีการตัดผ้าให้ก่อนที่เราจะเริ่มงานจริง หลังจากที่ได้ไฟล์ดาวน์โหลดเอกสารจากทางแอดมินของเราไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวเอกสารนะคะจะมีอะไรบ้างที่แน่ๆนะคะ เอกสารทั้งหมดจะมีทั้งหมด 13 แผ่นด้วยกัน แผ่นแรกที่เห็นอยู่ก็จะเป็นการเตรียมผ้า ซึ่งขนาดผ้าที่เห็นอยู่นี้นะคะ เราจะใช้กันในวิดีโอ แผ่นถัดมาก็จะเป็นวัสดุอุปกรณ์นะคะ หรือจำนวนผ้าที่เราจะได้ใช้กัน แผ่นที่ 3 ที่เห็นอยู่นี้นะคะ ก็จะเป็นขนาดสำหรับตัดผ้าทำบล็อก Woven Star ซึ่งตัวนี้ค่ะจะมีวิธีการตัดที่เป็น strip เดี่ยว พอถึงขั้นตอนนั้นจริงๆปุ๊กจะอธิบายอีกทีนึง คู่ที่เห็นอยู่ในกล้องนี้นะคะ ปุ๊กทำมาเพื่อที่จะให้เอาไว้สำหรับติดผ้าแต่ละชิ้น แทนลำดับหมายเลขที่เราต้องการจะทำบล็อก Woven Star ตอนที่อธิบายตอนนี้ยังงงอยู่เดี๋ยวตอนทำจริงๆปุ๊กก็จะติดให้ดูนะคะว่า แต่ละสีเราจะเอาไว้ตรงไหนบ้าง หน้านี้จะเป็นวิธีการต่อผ้าค่ะของการทำบล็อก Woven Star อันนี้ปุ๊กมีไว้ให้ดูประกอบกับคลิปวิดีโอนะคะ แผ่นนี้เป็นจำนวนผ้านะคะที่เราจะตัดในการเย็บประกอบบล็อก Woven Star เอกสาร 2 ชุดนี้นะคะ ที่เห็นอยู่ในกล้องเราน่าจะต้องอธิบายควบคู่กันแต่เบื้องต้นนะคะ เดี๋ยวปุ๊กเอา แผ่นนี้ออกก่อนจะได้ไม่งง ตัวนี้ค่ะเวลาที่ปริ้นออกมานะคะ ปุ๊กจะมีเป็นตัวช่องสี่เหลี่ยมอะค่ะเล็กๆ ขนาด 1 นิ้วคูณ 1 นิ้วเวลาปริ้นนะคะ ให้เราปริ้นเป็นแบบ actual size นะคะ แล้วก็เช็คตารางตรงนี้ค่ะ ให้ได้ขนาด 1 นิ้วคูณ 1 นิ้วก่อน ถึงจะได้ขนาดเท่ากับ pattern จริง ซึ่งถ้ามองควบคู่กันแบบนี้ค่ะ ตัวชิ้น ตรงนี้ก็คือจะเป็น pattern ชิ้น A แต่ในกระดาษฝั่งขวามือตัวนี้ปุ๊กให้เอาไว้เทียบดูอีกทีหนึ่งว่าแต่ละชิ้นตัดจำนวนเท่าไหร่จะได้ง่าย หน้านี้ก็จะเป็นไฟล์เอกสารของชิ้น B นะคะ ซึ่งหลังจากที่ปริ้นออกมาแล้วอะค่ะ ก็อย่าลืมเช็คตัวตารางนะคะ ที่มีอยู่ใน pattern ให้ได้ขนาด 1 นิ้วคูณ 1 นิ้วก่อนที่จะนำ pattern นะคะไปใช้จริง แผ่นถัดมาจะเป็นแผ่นเอกสารของชิ้น C หลังจากที่ปริ้นออกมาก็ทำการเช็คเช่นกันนะคะ ว่าตารางที่ปุ๊กให้ไปใน pattern ได้ขนาด 1 นิ้วคูณ 1 นิ้วหรือเปล่า แผ่นนี้เป็นรูปของการเย็บประกอบบล็อก Woven Star อันนี้ปุ๊กให้ดูเป็นไกด์เฉยๆนะคะ แผ่นที่เห็นอยู่ในกล้องนี้นะคะ ก็จะเป็นไกด์ในการต่อ pattern A B C เข้าด้วยกันแล้วกลายเป็นบล็อก Woven Star แบบเต็ม แผ่นสุดท้ายที่เห็นอยู่ในกล้องนี้นะคะ ก็จะเป็นแผ่นนะคะ ที่ โชว์ให้เห็นว่าเวลาเราเย็บประกอบ border ออกมาแล้วหน้าตาของตัวบล็อก Woven Star หรือผ้าชิ้นนี้จะเป็นยังไงค่ะ อุปกรณ์ตัดเย็บที่เราจะใช้กันในวันนี้นะคะ ก็จะมีปากกาสำหรับเขียน PVC ปากกาเขียนผ้าแบบละลายน้ำได้ ที่รอผ้า rotary cutter สำหรับตัดผ้า ตัวที่ปุ๊กใช้อยู่นะคะ ก็จะเป็นแบบ 45 มิล หรือถ้าใครมีขนาดเล็ก 28 มิลก็สามารถใช้ได้ กรรไกร เข็มหมุดปุ๊กจะใช้เป็นเข็มหมุดกัดผ้า 2 แบบนะคะ แบบแรกก็จะเป็นเข็มหมุดสำหรับกัดผ้าทั่วไป เข็มหมุดสำหรับงาน patchwork โดยเฉพาะ กรรไกรกิ๊บแก๊ปตัดเศษได้ เข็มกัดสำหรับกัดงาน quilt ไม้บรรทัดที่เราจะใช้กันในวันนี้นะคะ ก็จะแบ่งออกเป็นไม้บรรทัดขนาด5คูณ30 เซนแล้วก็ขนาด4คูณ14 นิ้วนะคะ ไม้บรรทัดยาวขนาด6คูณ24 นิ้ว แผ่นรองตัดนะคะปุ๊กก็ใช้เป็นแผ่นรองตัดขนาดเล็กนะคะ ส่วนด้ายที่เห็นอยู่ในกล้องนะคะ จะค่อนข้างใช้หลายรูปแบบมากค่ะ ตัวนี้ที่เห็นอยู่ในกล้องค่ะ ก็จะเป็นด้ายล่างนะคะ โดยเฉพาะ ซึ่งเวลาที่ปุ๊กเย็บงานต่อผ้าค่ะ ปุ๊กจะชอบใช้ด้ายชนิดนี้ในงานเย็บต่อผ้า เพราะว่าตัวด้ายอะค่ะ จะมีขนาดค่อนข้างเล็กและมีความละเอียด ส่วนตัวที่เห็นอยู่ในกล้องอะค่ะ ตัวหนึ่งก็จะเป็นด้ายวีนัท อันนี้เป็นด้ายวีนัทนะคะ เอาไว้ด้ายบนปกติ แล้วก็อีกตัวหนึ่งสีเขียวตัวนี้ค่ะ จะเป็นด้ายสำหรับเย็บ top stitch ด้านบนเวลา quilt อะค่ะ ตัวสุดท้ายจะเป็นด้ายล่องหนนะคะ ซึ่งตัวด้ายล่องหนตัวที่ปุ๊กเลือกใช้อะค่ะ จะเป็นโมโนโพลีอะค่ะของซูพีเรียซึ่งขนาดของด้ายจะค่อนข้างละเอียดมาก อยากให้รบกวนติดตามในคลิปนะคะ ว่าปุ๊กจะเอาตัวด้ายล่องหนตัวนี้เอาไว้ใช้ตรงตำแหน่งไหน อุปกรณ์จากตัวแรกที่เราจะใช้กันก็จะเป็นตีนผีเบอร์ 37 ถ้าจักรรุ่นไหนที่มีความกว้างลาย 9 มิล แนะนำให้ใช้เป็นเพจรูเดียวสำหรับเย็บเส้นตรงโดยเฉพาะ เข็มที่เราจะใช้จะเป็นเข็ม Universal นะคะ เบอร์ 80/12 ก่อนที่เราจะเริ่มลงมือเย็บบล็อก Woven Star นะคะ ปุ๊กก็อยากให้ทุกๆท่านนะคะเช็คไฟล์เอกสารนะคะ แล้วก็เตรียมอุปกรณ์ทั้งจักรและก็อุปกรณ์ตัดเย็บอะค่ะ ให้เรียบร้อยก่อนที่จะเข้าสู่ขั้นตอนของการเย็บจริงนะคะสำหรับท่านไหนที่มีคำถามเกี่ยวกับการเตรียมเอกสารนะคะ สามารถ inbox เข้ามาสอบถามได้ตามข้อมูลด้านล่างที่เราขึ้นไว้ให้อยู่นี้ค่ะ ก่อนจบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง YouTube bernina Thailand ด้วยนะคะ